สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
MAZDA BT ห้าสิบ Pro ปี สองพันสิบสาม ค่ะ เป็นรถมือสองนะคะ คันนี้นะคะตอนออกป้ายแดงนะคะ ราคา หกแสน กว่าค่ะ ราคาตลาดปัจจุบันอยู่ที่ สองแสน กว่านะคะ แต่คันนี้มาด้วยราคาเงินสดค่ะทุกท่าน ราคาพิเศษนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สามารถทำกำไรกันต่อได้ค่ะ หรือว่าจะซื้อไปใช้นะคะ ท่านก็จะได้รถราคาถูกกว่าท้องตลาดนิดหน่อยนะคะ MAZDA BT ห้าสิบ Pro ค่ะ เครื่อง สองจุดสอง ปี สองพันสิบสาม นะคะ รถสองมือค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล เอกสารมีครบนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่าน ซื้อสดไม่มี Vat นะคะ ในกรณีของเงินผ่อนนะคะ ถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ราคาจัดไฟแนนซ์นะคะ สองแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะคะ ราคานี้ไม่รวมโอนและค่าจัดและประกันภัยด้วยนะคะ ค่างวดอยู่ที่เดือนละ สามพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ เจ็ดสิบสอง งวดด้วยกันนะคะ ค่างวดและระยะเวลาขึ้นอยู่กับที่ท่านเลือกนะคะ สามารถเลือกผ่อนกันได้นะคะ สูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบสอง งวดเลยทีเดียว สนใจติดต่อสอบถามและนัดดูรถนะคะ ติดต่อเซลล์ผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ โทรคุยกันก่อนและที่สำคัญควรเดินทางไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ